เป็นพระมหาโมคคัลลานะครับ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถที่จะเหาะไปได้อย่างสบายครับแล้วก็ท่านได้ หลังจากบวชมาได้7 วันท่านก็ได้สำเร็จ พระอรหันต์ที่ถ้ำกาลศิลานะครับที่เขาอิสิคิลิ แล้วก็นิพพานหลังจากพระสารีบุตรนั้น15 วันคือวัน แรมวันเพ็ญเดือน 12หลังจากลอยกระทงไปแล้ว แล้วก็เป็นท่านเป็น คู่หูกันที่ เรียกว่าเป็นเพื่อนกันที่สร้างบารมีมา หลายภพหลายชาตินะครับ แล้วก็ได้มาตั้งความปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ต่อมาก็ได้มาเกิด ที่นาลันทาคามเป็นเพื่อนของพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย หลังจากที่มาเกิดก็ ท่านก็ได้ไปดูดนตรี แต่ว่าพอ วันหนึ่งได้เกิดความเบื่อหน่ายก็จึงได้ชวนเพื่อน ได้ไปบวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัย ทีนี้สารีบุตรท่านเป็นผู้มีปัญญามาก หรือว่าจึงได้ ถามอาจารย์ฉันชัย จึงได้พากันไปบวชในสำนักของพุทธเจ้า ดังนั้น 2,500 รูปก็จึงได้สำเร็จอรหันต์ส่วนโมคคัลลานะ7 วัน ส่วนพระสารีบุตรนั้น15 วัน นั้นก็ถือว่าเป็นคู่สาวกที่พระพุทธเจ้า ว่านี้เป็นคู่แห่งอัครสาวกของเราตถาคต ถือว่าเป็นผู้มีความโดดเด่นสวยงามในองค์หนึ่งนะครับ